หมายเลข 11 ครับ กัปตันก้องธรณินทร์ เข็มนางรอง หมายเลข 18 ครับ เป็น
แบบนี้นี่ราชบุรีจะเข้าชิงนะ จะไปรอชิงกับผู้ชนะในคู่ต่อไป แล้วยกขึ้นมา ลูกนี้ครับเก็บบอลได้ครับ ดีดเรียบ โอ้โห เยี่ยมไปครับ เป็น 3 ประตูต่อ 0 ครับ สำหรับนี่ครับ ราชบุรี
ครับ อยู่ที่กรวิทย์ กรวิทย์ทางขวาดูครับ เปิดตัดข้อ หักข้อเข้ามาครับ ว่าครับ สุดท้าย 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 เอ้า เข้าขวา ปัง ปัง เรียบร้อย โอ้โห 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 นี่ครับ เอาจนได้ครับ จากทางด้านผู้เล่นหมายเลข 11 ครับ กัปตันก้องธรณินทร์ เข็มนางรองครับ โอ้ ตะบันด้วยขวาครับ เสียบเสาแรกครับ ตามตีเสมอครับ เป็น 3 ประตูต่อ 3 ครับ สุดติ่งครับคู่นี้ครับ โอ้โห มาผลัดกันนำผลัดกันตามครับ โอ้ และเสมอ